เน็ตออกมาตรงนี้ แต่มันก็จะตกสิ
ปาก
ก็ไม่จะจับมันอ่ะ ดูดิท้อง ไม่ใช่
เดินข้างหน้ามันกว้างอยู่เลยเนาะ
โอ้
แม่ตัดผมยายสิบสามวิแล้ว
เดิน เดินหมองผู้นั่นมัน กว้างโอ้หลาย มันเป็น
สังเกตไหมว่า ไม่สังเกต
ทั้งแปด ที่แปดไร่เนาะ
ท้อง
ด้าน อีก แปดไร่
ลำพังตามีติบิอาปิอา
เหลือประมาณสามไร่สี่ไร่
ติบิอาปิอา
อืม
โอ้ยจีบิ
อยู่
จิบิ แม่เคยพูดว่าจิมิ
นี่ขึ้นไปไปไกลเติบบ่
ใช่พูดมาหลายครั้งมาก จิมิ
เลยขึ้น ผู้มันผู้เจ้าพ่อที่แบบผู้สั้นๆ
อืม อืม
แม่ตัดผมยายห้าสิบเจ็ดวิแล้ว
เฮ็ดศาลา เลยได้ ผู้สั้นที่ว่าเลย
ตัดผมหนึ่งนาทีแล้ว
ตกเฮ็ดห้องใต้ดินห้องนึง บัดนี้ ไอ้เทข้างห้องใต้ดินไว้แล้วบัดนี้ เสากับข้างว่าท่านได้เทเลยบัดนี้
นี่ ที่ยังอยู่ติ
เออมัน จังหวะโควิดพอดี
อืม
บ่ได้ไปหน้ามาหลังเลย ยังเหลือกลางอยู่หั่น
เนี่ยเสียงแบบนี้แหละที่เราได้ยิน
แสนกว่าบาทนั่นแหละเอามาประกาศขยับกันเงินแสนกว่านึงวะ
เฮ้ยมาตะกอน
นะ
คือว่าดีละ
เดี๋ยว
เงินจำนั่นนึงวะ
นะ
มันจะได้ยังปานนั้นมันทำถึงแสนเดียวเนาะ
เอาไว้หันละวะ ไว้หันบ่เฮียดอกที่ว่าซั่นดอก
เออได้ยินผมมองไว้ที่
คงใครบี้มุงชุง นอนดูก่อน
เฮ็ดแล้ว
อะไร ดูดิ เอสมาอาม่า
หาได้โอกาสดี
ไม่ใช่ท้องเริ่มโตแล้วอะ ตัวอะไร
มือนี่มันก็เฮ็ดไปยังสั่น
ไม่ไกวเปเลย
เลยน้ำผู้บ่ยั่งหรอก
อืมเดี๋ยวก็ตกหลอกโทรศัพท์
ประเภทต่างๆเป็นปฏิปทานไปยัง
หนูถึงไม่กลวย กวยสิ โอเค จับไว้แล้วใช่ไหม
ที่ดีเป็นที่ต้องนัก ต่างๆนะไปเป็นคือทั้งอย่าง
ไม่ต้องจับอะไรทั้งสิ้น
ติดตามรูปแบบมาแล้ว
หรือไม่ก็ต้องเอาผ้าตรงนี้ออกนิดนึง
จอดตามสาย
เออ แบบนี้แหละ ได้ไหม ได้
เฮ็ด เฮ็ดไปเป็นแปลนไปเฮ็ดน้ำวัดน้ำถึง
เฮฟซอรี
มันเน่าเฮาหุ่มไปแล้ว
เฮฟซอรี่ไม่จะเป็น
เออ
อย่างอาคารบ้านเลขก็เฮาหุ่มเบิด
อะไร เออยะ แม่นี้มากเลยอยากมาได้นีโม่เลยเดินหาข้าวให้คุณแม่กิน
ทำสายมีสายกา
แล้วก็มีลุงใจดีเอาข้าวมาวางไว้ข้างทางให้นีโม่ได้เอาไปให้คุณแม่
สายบ่ถึง เขาบ่ถึง พออยู่
แม่กินข้าวมันไก่นีโม่กินข้าวมันไก่แต่ไม่มีไก่
มันเราเมืองรุ่นว่าเราเมืองมุดนี่ละ
นีโม่เลยกินข้าว
ก็เฮ็ดไปแปลนเขามองมันแปลนเขาไปแบบ
นีโม่เลยกินหัวแม่ หืม
ตามอัตภาพ
นีโม่ไม่มีไก่เลยกินหัวแม่
มันบ่เข้าแบบบ่เกิดนั่นมันก็เลยเกิดเวียนายที่ละบัดเรื่อง
นั่นมันเด็กฆาตกรนี่
เอฟไฟมิกเฟดมันฟักกันให้เฮยะ
อ๋อ
แม่นีโม่ขยับไม่ได้นีโม่เลยเดินหาข้าวให้คุณแม่กินแล้วก็มีลุงใจดีเอาข้าวมาวางไว้ข้างทางให้นีโม่ได้เอาไปให้คุณแม่
มันบ่ขึ้นไปอยู่หู้ดิ มันบอกกันว่าเกิดลุมๆได้จะขึ้นมามันก็จะสอบเด้
แม่นีโม่กินข้าวมันไก่
ที่มันก็บ่เป็นคนละเดี๋ยวฟ้า
นีโม่กินข้าวมันไก่แต่ไม่มีไก่เลยกินหัวแม่
มันเกิดความเป็นนายเห็นไหมบัดเทวดาผู้รักษาก็เอาไหนไปนะ
นอน
ถามมนุษย์
ปิ้ง จางซานีเฮปปี้งามาม่านี่
คิดชีวิต
พี่นนท์ผูผู
ก่อนที่
ปิ้งปิ้งแบบนี้
เขาหาทำผู้คนแล้ว
แบบเนี้ยปิ้งปิ้ง
เฮ้ยมันมันเชื่อมต่อกับกางเกงหนูอ่ะ
มันเป็นจังซั่น
ก็โยกขาไปมาสิ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบว่าแบบอยู่แบบเลย
แม่ เจฟาเนมิกาฟิกยังไม่ดูฟักไม่กินเฮยะ
แปลงมันบ่เด่น
แม่นีโม่ขยับไม่ได้นีโม่เลยเดินหาข้าวให้คุณแม่กิน
แม่นี้มาขยับไม่ได้มิงมากเลยหาข้าวให้คุณแม่กิน
แล้วก็มีลุงใจดีให้
แล้วก็
พยา
เอาข้าวมาวางไว้ข้างทางให้นีโม่ได้เอาไปให้คุณแม่ แม่นีโม่กินข้าวมันไก่นีโม่กินข้าวมันไก่แต่ไม่มีไก่เลยกินหัวแม่ ตืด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 
ลมกับลม
หนูเป็นตัวประหลาดหรือไง
ทางกับทางลม
ใช่ นี่ลองเดินไปตรงนั้นสิ
ว่าไม่อุดมสมบูรณ์เลยเนาะ
แม่นี้มงขยับไม่ได้นี้มงเลยเดินหาข้าวให้คุณแม่กิน
เดี๋ยวลองเดินไปดิ
ไปดูแลแปดเก้าปีนี่ ขึ้นมา
จริงเนี่ย
ไป
เฮ้ยยังไม่ดู ยังไม่โดน
ต่ำๆ
เออตรงนั้นแหละ
มันมีผู้รักษาดิ
เจ๊ เจ๊แม่นี่
บ่มีผู้รักษา
แต่มีพระอยู่เขาก็เห็น
เจ๊แม่แม่แม่นี่
รักษาไว้
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
เอาใหม่ดิไปเต้นใหม่ดิ
ใช่ไหม
เออน่ะ
เจ๊
ป่าไม้นั่นก็
เจ๊แม่นี่
หลวงพ่อคือบ่ทางอัน
เจ๊แม่แม่แม่นี่
อันป่าไม้น้อยๆเข้ามาให้แหน่
เดี๋ยวเราไปตรงนี้สิลงไปใกล้ๆยายอ่ะ
โอ้ยสิให้มาทางจั่งใด
อ้าว อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ
อยู่บึงกาฬอยู่บึงกาฬนี่ ปัดปัด
แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้แสงโคตรน้อย
ปี
น้อยที่สุดในโลกเลยมั้ย
ให้มันหมดไปเลย
ผมเปิดตาดู
อันนี้มันมันมันเก่งเงียบ
ไปกับผู้มาอยู่ให้ไปเบิกที่ดินแม่ว่าซั่นโอ้ยไปเท่า
แค่นี้ นี่คือ
ดูดูก่อน
ทำไม
ดูก่อน ดูดู
นุ้ย นี่
ไปตลอด ว่าไปเที่ยวไปปีละสองสามเที่ยไปเที่ยอยู่เดือนสี่ห้าคืน
แม่นี้มากค่ะไม่ได้อุ้งอิง
เฮ้ย โองเอง
เนี่ยลองไปเต้นสิ
แม่แม่ขยัน อะไร
เจเย็บอ่า อ่า
ไปแน่นอน
เอาอีกเอาอีก เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เอาไปแน่นอนแหละกันจะไปหา
เนี่ยลองเต้นอ่ามามานี่จะเป็นนะมามานี่
ผู้หลังอยู่ใจไหนเนาะอยู่ใจเนาะ
จะอาบสุด
ลูกหลานเนี่ย
อ่ะ
นี่นะ
พระอาจารย์มองพระอาจารย์มอง
เอามา โอ้ยจะไม่อายอะไร ไปเร็ว
เฮ้ยกระพี่ยังอายเลย
อายอะไร เด็ดเลยอาย
มันไม่แถบนี้ว่าดีนะ
นี่ นี่
ครับว่าไม่อยู่มาแถบนี้แหละ
เออ
นี่
กูก็ว่าโอ้คือเรา ปีใหม่แล้วนะ
แม่ตัดผมยายเจ็ดนาทีแล้ว
เราจะมา
ไอ้มันมาซาเลย
เอออย่า
จะมา
น้ำพร้อมตอนนี้ไปเอาพี่อา
เพื่อนภาษาสิ
อืมพงตามีอามิอาเซีย
ที่ถามว่าผู้ร่างอยู่บ้านไหนปีนี้
ตามีอาเซีย โอ้
มา
<laughs> ไอ้สมัยด้วย
เดี๋ยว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 
ได้เราใหม่ดิไปทำใหม่สิ
เดี๋ยว
ไปทำใหม่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่ไปข้างๆหูยายน่ะ
เอาของผู้ร่างต่างหากเด้อแต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิอยู่วัดใดนั่นล่ะมันปีนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลับ
เดี๋ยว
แต่บ่พาไปเอาบ่ไปเอาเด้อ
บล็อก บล็อก
ไปเอาเลย
อ้าว
ลงไปเอาเลย
บล็อก